ต่นประโยคาวะจรทั้งหลายสำหรับวันนี้ก็ขอปรารบเรื่องอนาปานุสติกรรมฐานต่อไปสำหรับการเจริญพระกรรมฐานท่านจะจับกรรมฐานกองใดกองหนึ่งก็ตามเช่นอนาปานุสติกรรมฐาน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งการปฏิบัติเราก็มักจะปฏิบัติคัวกับพุทธานุสติกรรมฐานการทำอย่างนี้ไม่ใช่ของผิดเป็นของถูกเขาเป็นพระอรหันต์กันมามากแล้วก็ขอเตือนว่าท่านจะใช้กรรมฐานกองใดกองหนึ่งก็ตาม ยงใช้กองนั้นให้ถึงอรหัตผลในเมื่อเราเริ่มทำสมถะกองใดยงใช้สมถะกองนั้นให้ถึงอรหัตผลคือว่าไม่ต้องไปเที่ยววิ่งไปหาที่โน่นวิ่งไปหาที่นี่ไอความดีหรือไม่ดีมันอยู่ที่จิตของเรา ทราบไว้แต่เพียงเท่านี้การพลังพลาดที่ผ่านมาแล้วจงถือว่าเป็นครูคำว่าพลังพลาดในที่นี้เพราะว่าเราใช้เวลามากแต่ถ้าว่าผลแห่งการปฏิบัติมีผลน้อยที่เป็นอย่างนี้เพราะขาดความเข้มแข็งของจิต ถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านเขาถือว่าไม่เอาจริงเอาจังสักแต่ว่าทำสักแต่ว่าศึกษามีความเมาในตนมีความเมาในจิตเมาในราคะเมาในโลภเมาในความโลภเมาในความโกรธเมาในความหลง ก็เพราะว่าเมาจึงไม่สามารถจะทำจิตให้เบาบางจากกิเลสได้เฮตี่มาอย่างเดียวก็คือคายความเอาจริงเอาจังจรณะสิบฟังแล้วไม่ปฏิบัติบารมีสิบฟังแล้วไม่สนใจอีทิมบาทสี่ฟังแล้วก็วางไว้ ผมมีหันสี่ฟังแล้วก็ทิ้งไปที่เราไม่สามารถจะก้าวเข้าไปสู่ระดับของความดีได้เพราะว่าขาดคุณธรรมประเภทนี้ยานั้นด้ว่าการขาดคุณธรรมประเภทนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถือว่าพวกเราเป็นอาภัพพระบุคคลเป็นบุคคลที่เอาดีไม่ได้ พระพุทธเจ้าสอนไม่ได้แต่ทั้งนี้ก็ยังไม่สายเกินไป <c oughs> คําว่าอาภัพพระบุคคลนั้นหมายความว่าบุคคลที่ไม่เอาจริงเอาจังเราก็กลับเส้นใหม่ได้กลับเป็นคนจริงคนจังเสียการเจริญพระกวัฐานถึงขั้นอรหัตตผลไม่ใช่ของยาก เพราะไม่มีการลงทุนเราลงแต่กำลังใจอย่างเดียวดังนั้นถ้ากำลังใจเข้มแข็งก็หมดเรื่องกันไม่มีอะไรหนักสำหรับท่านที่มีรมใจเข้มแข็งและก็เป็นคนมีความฉลาดฉลาดในที่นี้ต้องหลีกจากกิเลส จงอย่าเอากิเลสมาฉลาดจำพุทธภาสิตไว้วา่าอัตนาโจทยัตตานังจงเตือนตนด้วยตนเองกล่าวโทษโจยความผิดอย่าไปโยนความผิดอย่าไปโยนโทษให้ไปอยู่กับใครถ้าความร้าวร้อนในใจเกิดขึ้นกับเราเราต้องแสวงหาความผิดของตนเอง ก็่าวโทษโจทย์ตนเองไว้เสมอถ้าเราไม่เลวไม่มีความเร่าร้อนถ้าหาความเลวในชาตินี้ไม่ได้ก็ต้องไปค้นคว้าหาความเลวในชาติต่อๆกันมา <c oughs> ในเมื่อเราพบหรือไม่พบเราก็ในที่สุดเราก็ยกประโยชน์ให้แก่ขันห้าเพราะว่าเรามีขันห้าเราจะมีความเรลาร้อน ถ้าเราไม่มีขันห้าเราไม่ติดอยู่ในขันห้าคือขันห้าของเราเราไม่ติดในขันห้าของคนอื่นเราไม่ติดในทรัพย์สินนั่นหลายทั้งหมดในโลกเราจะมีทุกข์มาจากที่ไหนผลที่สุดเราก็มายกโทษให้กับใจของเราว่าใจเรามันเลวใจเราชอบเกาะสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ไม่เป็นสาระ ถ้ากำลังใจของท่านท,านทรงได้แบบนี้ความเป็นอรหันต์เป็นของไม่ยากและใช้เวลาไม่นานกำลังใจของท่านต้องดูตัวอย่างเมื่อสมัยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงประทับอยู่ที่ควงไม้สีมาโพิ์ในคราวนั้นองค์สมเด็จพระพกวธกนทรงตั้ง,งอดีฐานจิต ว่าเลือดจะเนื้อคองเราจะเหือดแห้งลงไปก็ตามทีชีวิตตินซีเขงเราจะสลายไปก็ตามถ้าเราไม่สำเร็จพระสัมมาสัมโพธิญาณเพียงใดเราจะไม่ยอมลุกจากที่นี้ความจริงน้ำประทศไทยขขาองค์สมเด็จพระจินสีตอนนี้ท่านต้องจำแล้วก็ทำตามด้วย อย่าทำตนเป็นภภอภัพพระบุคคลสำหรับอนาปานุสติกรรมฐานเราเริ่มทำใหม่ๆรู้สึกว่าอยากเป็นของยากไปนิดหนึ่งคำว่ายากก็คือกำลังใจของเรายัางเข้มแข็งไม่พอความจริงงานที่ผ่านมาสำหรับผม ผมมีความเข้าใจถึงความยากความลำบากในการเจริญพระกรรมฐานในเบื้องตน้นแต่ด้ว่าความยากความลำบากของผมดูมืนว่ามันจะมีอยู่สามวันเท่านั้นในความรู้สึกในด้าน,านาของสมถภาวนาเขาได้โปรดอย่าคิดว่าผมเป็นพระรหันภายในสามวันนับแต่บวช แล้วก็จงอย่าคิดว่าผมเป็นพระอรหันต์เสร็จแล้วถ้อยคําใดๆที่เป็นคําสอนคําสอนขอให้ถือว่าเป็นคําสอนที่มาจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเราก็มาที่บายสู่กันฟังแต่ขอทุกท่านจงอย่าหลงตัวว่าเป็นผู้ทรงฌานเป็นพระอริยเจา้า ความเป็นพระอ,อริยเจ้าไม่ต้องประกาศเห็นหน้าปับรู้จักดินชื่อก็รู้ว่าเป็นพระอ,อริยเจ้าหากว่าท่านยังไม่เป็นแล้วก็หลงว่าเป็นนี่มันจะสวยไม่ต้องประกาศเขาความดีอยู่ที่เราเราไม่ได้บวชเพื่อการบูชาของชาวบ้านเราบวชเพื่อวความเพื่อความดับไม่มีเชือ้อ มาพูดกันทั้งด้านอนาปานุสติกรรมฐา,านที่มันมีความหนักอยูน่หน่อยนั่นก็คือในตอนต้นที่เราเริ่มปฏิบัติอาศัยที่ใจพองเรามันหยาบมากอ่อนอาศัยที่อารมณ์ขวงเรามันหยาบมากอ่อนอาศัยที่เราไม่ได้ใช้สติสมัมปชัญญะควบคุมกำลังใจ <c oughs> อารมณ์ใจมันเชื่องกับความคิดที่ไม่มีขอบเขตตอนนี้ในเมื่อองค์สมเด็จพระบรม,มโลกประเศ์ศแนะนำให้เราใช้อนาปานุสติกรรมฐานก็เพื่อเป็นการป้องกันหรืยับยัง้งหรือว่าประหัดประหารอารมณ์พุ่งส่างของจิตฉะนั้นต่อไปท่านจะเจริญสมถะกองไหนก็ตาม จะเจริญภาวนากองไหนก็ตามหรือหรือว,ว่าจะเจริญมิปสนากองใดก็ตามเป็นอันว่าส่วนนันนันคำว่าฐานกองนันนันจะเว้นอนาปานุสติกรรมฐานไม่ได้อันดับแรกขอให้ทุกท่านทำอนาปานุสติกรรมฐานให้เข้าถึงฌานสี่เอากันจริงกันจัง อย่าสักแต่ว่าทาความกลุ่มมันจะเกิดขึ้นนิดหน่อยเพราะว่าใหม่ๆเราจะควบคุมกำลังใจให้มันทรงอยู่ใจมันก็คงจะแยกไปโน่นแยกไปนี่คิดโน่นคิดนี่คิดปวนเปลี่ยนเรียกว่านอกรีดนอกรอยอย่างนี้อย่าเพิ่งตกใจว่าเราจะไม่ดีถ้าบาังเอิญ เราทำกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกควบอนุพุทธานุสติกรรมฐานไปได้สักนาทีสองนาทีจิตนี้ไม่เกิดอารมณ์พราแล้วต่อมารู้มีความรู้สึกตัวโอหนอนี่ใจเราออกโนเลอกต่างไปซะแล้วหรือเราก็ดึงอารมณ์เข้ามา ดึงอารมณ์เข้ามาจับอนาปานุสติกรรมฐานให้เป็นปกติกับพุทธานุสติกรรมฐานควบคู่กันป้ดเดี๋ยวหนึ่งมันก็ไปมันไปเรารู้ตัวเราก็จับมันมาใหม่การทำอย่างนี้จงอย่าทำแต่เฉพาะเวลาที่ได้ยินคำสอนจงใช้เวลาของท่านตลอดวัน ที่ทำงานอยู่พูดอยู่กินอยู่ขี้อยู่เยี่ยวอยู่เดินอยู่นอนอยู่ยืนอยู่ใช้เวลาเป็นปกติคำว่าเวลาเป็นปกติจะถามว่าเวลาพูดรู้ลมให้ใจเข้าออกได้หรือเวลาพูดนั่นจริงๆเราจะขาดจะเพาะภาวนาเท่านั้น การกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกเป็นของไม่ยากเพราะอะไรจรึงว่าไม่ยากถ้าหากว่าเรารู้ไปด้วยมันเป็นของไม่ยากมันไม่ได้ห้ามปากของเราพูดเวลาทำงานจะรู้ลมให้ใจเข้าไปออกเข้าออกไปด้วยมันก็ไม่ได้ห้ามมือเราทำ เวลาเราจะเดินไปไหนเราจะรู้ลมให้ใจเขาออกมันก็ไม่ได้ห้ามเดินเป็นอันว่าลมให้ใจเขา้าใจออกแล้วก็ลืมบ้างไม่ลืมบ้างเป็นของธรรมดาแต่ถ้าว่าท่านทงหลายมีความเข้มแข็งของจิตตั้งหน้าตั้งตาฝึกฝนจริงๆ การของอารมณ์นาปานุสติกรรมฐานจะรู้สึกว่าไม่อยากแต่ถ้าว่าเวลาที่ท่านทั้งหลายจะฝึกไปผมขอแนะนำว่าควรจะตั้งเวลาทรงฌานไว้ด้วย เพื่อประโยชน์ในขณะที่จิตของท่านเข้าถึงฌานด้วยอำนาจพุทธานุสติกรรมฐานหรือว่านาปานุสติกรรมฐานในตอนนี้ผมจะพูดเฉพาะอารมณ์กอ็อนาปานุสติกรรมฐานแต่ว่าเวลาที่ท่านว่างจากความพูดพูดคุย เวลาที่พอที่ภาวนาได้ให้ใจเข้านึกว่าพุทธใ,ใจออกนึกว่าโทไปด้วยไม่ใช่ของแปลกเป็นของดีถ้าภาวนาไม่ได้ปากมันต้องพูดใจมันต้องคิดอย่างอื่นก็ใช้แต่อนาปานุสติกรรมฐานอนาปานุสติกรรมฐานจะทำให้ท่านสบ,บายใจมีความสุข จงอย่าลืมว่าวันทั้งวันผมไม่ได้บอกให้ท่านไปคิดเรื่องอื่นให้คิดถึงอนณาปานุสติกรรมฐานหากว่าจะมีคำถามเข้ามาว่าถ้าจะทำงานถ้ากำหนดรู้อนนาปานุสติกรรมฐานขึ้นลมให้ใจเขาออกงานมีเสียหรือ ผมก็ทอตอบว่างานที่ท่านทำมันจะเป็นงานที่ดีที่สุดเพราะว่าอนนาปานุสติกรรมทานเป็นอารมณ์ละเอียดเป็นอารมณ์ทรงสติส,สมัชัญญะขณะที่เราจะคิดงานก็วางอนนาปานุสติกรรมฐานสักครู่หนึ่งใช้การคิดพิจรารณา แต่ความจริงคนที่เขาคล่องแล้วเขาไม่ทิ้งอาณาปานุสติกรรมฐัน <c oughs> เพราะว่าขณะที่จับอนณาปาอยู่ใช้ขนาดต่ำๆแค่วปจาระสมาธิ <c oughs> ตอนนั้นอารมณ์จิตมันเป็นทิพย์เมื่ออารมณ์จิตเป็นทิพย์ปัญญามันก็เกิดในเมื่อปัญญาเกิดงานที่ท่านจะทำมันจะมีอะไรยาก ขอจงพยายามทำกันให้จริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อกี้นี้พูดว่าเวลาที่เจริญไปขอท่านนันหลายตั้งเวลากำลังชานไว้ด้วยนั่นก็คือหาเวลาตั้งไว้ด้วยการนับก็ดีให้ใจให้ใจเข้าให้ใจออกนับเป็นหนึ่งให้ใจเข้าให้ใจออกนับเป็นสองจะนับไปเลยก็ได้ ถึงสิบเนี่ยตั้งจิตไว้ว่าตั้งแต่หน,นึ่งถึงสิบนี้จะไม่ไม่ยอมให้จิตของเราแลบไปสูวอารมณ์อื่นถ้ามันไปสูวอารมณ์อื่นเมื่อไรเราจะตั้งต้นใหม่ทันทีและหากว่าถ้าถึงสิบแล้วจิตของเรายังดีมีความสุขเราก็ยังไม่เลิกตั้งต่อไปอีกสิบ เมื่อถึงสิบได้ยังไม่ยังดีอยู่เราก็ย,ยังไม่เลิกต่อไปอีกสิในระยะใหม่ๆแค่สิต้นมันก็ไม่สามารถจะควบคุมได้แต่ก็ต้องเราก็ต้องนำน้ำใจขององค์สมเด็จพระจอมไตรมาใช้ว่าแค่สิบต้นจิตยังสั้นอยู่สมเด็จพระบรมครูทรงดำริว่า เลือดและเนื้อของเราจะเหือดแห้งไปก็ตามทีชีวิตเตียนสีจะตายก็ตามถ้าเราไม่สำเร็จพระสัมมาสัมโพธิญาณเพียงใดเราจะไม่ลุกจากที่นี้เราก็จงคิดว่าท่านหนึ่งถึงสิบนี้เอาดีไม่ได้จะให้มันตายไปเสียเลยจิตพรานนิดเริ่มตั้งต้นใหม่รักษารมใจให้เข้าถึงสิบ อย่างนี้เป็นจุดหนึ่งแต่เมื่อนานๆานานไปถึงครึ่งเดือนแล้วถ้าว่ายัางท่านยังทำแค่สิบผมก็ถือว่าเร็วเกินไปเรืำหรับผ้ากาสาวพัดหรือว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทชายและหญิงที่อยู่ในเขตนี้เมื่อถึงเวลา15วันผ่านไปท่านนั้นหลายอย่างรักษาอารมณ์เพง10ก็คิดว่าไม่ควรจะอยู่ในที่นี้ มันเร็วเกินไปสำหรับเขตของพระพุทธศาสนาทั้งนี้เพราะอะไรเพราะผมทำมาก่อนผมรู้อย่ามาอ้างเหตุอ้างผลใดๆทั้งหมดการอ้างเหตุหัางบ้างผลกับบคุคคลที่ผ่านมาแล้วมันไม่เกิดประโยชน์ทำไมแค่นับหนึ่งถึงสิบมันเป็นเวลาวนิดเดียว ที่เขาใช้กันกว่าจะถึง7วันนิวนวนับหนึ่งเป็นร้อแล้วบางที่ส0งร0อจิตมันอย่างสบายทำให้มันคล่องถ้าเราทำกันทั้งวันไอความยุ่งของจิตมันไม่มีความโลภมันก็ไม่เกิดความรักในรมต่างๆก็ไม่เกิด ความโกรธความพยายามบ่ามันก็ไม่เกิดความหลงมันก็ไม่เกิดมันจะเกิดมายัางไงเพราะจิตมีสภาพรับอารมณ์อารมณ์เดียวในเมื่อจิตมารับอารมณ์ที่เป็นอุศลทรงสติสัมปชัญญะด้วยอนาปานุสติกรรมฐานนั่อะไรมันจะเข้ามาอีกที่มันเข้ามาได้เพราะว่าพวกท่าน,ห,นหลาย มีหน้าที่แต่เพียงฟังดีไม่ดีกำลังสอนดอ้วยอย่างนี้ก็ไม่ฟังไปฟังวิทยุเสียบ้างไปนั่งคุยกันเสียบ้างไปทำงานกันเสียบ้างนั่น,สนแสดงถึงความเลวอย่างหนักของพวกท่านจริงไม่ได้ดีอันนี้ผมขอพูดแต่เฉพาะคนที่ไม่สนใจสำหรับท่านที่ดีก็มีอยู่มาก ที่สามารถปราบปรามอารมณ์ร้ายที่มีอยู่ในจิตความหยาบในจิตหมดไปหรือด้วยความละเอียดคนที่มีความหยาบในจิตหมดไปหรือแต่กองทำที่ละเอียดจะดูว่าเขามีคยความขายันขันแข็งในการงานจิตใจเขาไม่ได้ฟุ้งล่านไปในด้านโลกิยธรรมมีความมุ่งมั่นโดยเฉพาะ ว่างานที่ทำนี่มันเป็นอามิสบูชาและการตั้งใจปฏิบัติงานโดยไม่คิดสิ่งจ้างแรงวันมันเป็นปฏิบัติบูชาเป็นจารคานุสติกรมฐานเนื้อที่เราเรียกว่าพุทธทางชีวิตต่างยาวนิพพานหนังเรียกว่าการถวายชีวิตแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดจนกว่าจะเข้าวันิพพาน เป็นอย่างนี้ที่พูดอย่างนี้จะถือว่าไปยกยอปอปั้นหลอกใช้คนก็ดูน้ำใจของเขาว่าก็าทำงานเนี่ยก็ทำเพื่อตัวหรือว่าเขาทำเพื่อพระพุทธศาสนาเขาไม่เคยได้รับฟังว่าจะจ้างเท่าไรให้รางวัลเท่าไรเขาก็ทำกันด้วยความเต็มใจ การทำอย่างนี้เป็นพุทธบูชาค,คือเป็นปฏิบัติบูชาตรงในพระพุทธจเจ้าพราะธรรมในทรัพย์สิงพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้านี่เขาทำกันอย่างนี้ผมก็ทำมาอย่างนี้ไม่เห็นว่างานทำลายพระกรรมฐา,านเวลาหยิบงานขึ้นมาจิตใจก็ตั้งหน้าโดยเฉพาะในการงานที่เราทำ สำหรับพระที่รักษาสมบัติของพระพุทธศาสนามีการผัดเวียนเปลี่ยนกันนี่เป็นพุทธทางชีวิตต่างจริงธรรมังชีวิตต่างสังฆังชีวิตต่างจริงเหมือนกัน้วยยอมพรีความสุขส่วนตัวเอามารักษาทรัพย์สินของพระศาสนาเวลาท่านเดินไปเดินมาแล้วก็ใช้การเดินเป็นเตตของการจงกรม อย่าปล่อยให้ใจมันเสียเวลาเวลานั่งอยู่ก็จับอนาปานุสติกรรมฐานเป็นปกติความจริงงานประเภทนี้ได้กำไรมากหนึ่งรักษาทรัพย์สินของพระพุทธศาสนาเป็นการสแสดงความกตออัญญูต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สองใช้โอกาสใช้สมถาภาวนาและวิปัสนาภาวนาไปด้วยช่วยกำลังใจให้มีความสุขเข้าถึงอารมณ์ฌานเป็นอนันว่าสำหรับวันนี้ก็ขอแนะนำท่านในส่วนที่จะใช้อนาปานุสติกรรมฐานกับพุทธานุสติกรรมฐานควบคู่กันไป แต่ว่างานเฉพาะนี้เป็นงานเฉพาะอนาปานุสติกรรมฐานคือจงพยายามใช้กำลังใจให้อยู่ในขอบเขตมีความเด็ดเดี่ยวถีว่าทำไม่ได้ให้มันตายไปพระอรหันต์ทั้งหลายที่ท่านบางลุมาขนท่านก็เป็นคนมี10นิ้วเหมือนเราสองมือสินิ้วมือละห้านิ้วมีอาการ32มสเหมือนเรา ถ้าดูตามประวัติของท่านแล้วเรากับท่านไม่ต่างกันอะไรนักเว้นไว้แต่ว่าเรามีกำลังใจเท่าท่านหรือไม่เท่านั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลานอนก่อนจะนนอนจับลมให้ใจเข้าออกเป็นปกติจนกว่าจะหลับไปให้มันหลับด้วยการลมให้ใจเขาออกเตนขึ้นมาใหม่ใ จะลุกขึ้นมาหรือไม่ลุกก็ตามเวลาเช้ามืดใช้อารมณ์ใจให้มันถึงที่สุดทุกวันนี่ความจริงผมสอนมาแล้วนะเรื่องนี้นะเห็นบางท่านที่ฟผุ่โผลนะเป็นอันว่าร,รู้คงรู้ว่าท่านเหล่านั้นไม่ได้สนใจอะไรเป็นหน้าเสียดายชีวิตของท่านที่ตายแล้วมันจะต้องลงนรก เราจะบำหมายกันเพื่อประโยชน์อะไรเห็นว่าพระพุทธศาสนาไม่ดีก็สึกไปมันก็หมดเรื่องเไอวาก็เหมือนกันเห็นว่าเขตพระศาสนาไม่ดีก็ออกไปเสียก็หมดเรื่องอย่ามาอยู่ให้เปลืองที่ของพระศาสนาเพื่อประโยชน์อะไรเพียงแค่รักษากำลังใจเท่านี้ยังถือว่าลำบาก มันก็ควรแล้วที่จะต้องเป็นลากโครงทำงานให้มันสบายตามอธัธยาศัยของตนนี่การพูดอย่างนี้จะทิวาดาใครไม่ใช่เพราะต้องการให้ดีรักษากำลังใจนะมันเสียอะไรบ้างเวลาเดินไปเป็นบัตรก้าวเท้าซ้ายให้ใจเข้าก้าวเท้าขวาให้ใจออก ทามันไปจงกว่าจะวินาตาจะกลับแค่นี้จิตมันก็ทรงฌานแบบสบายๆอย่าไปหาเวลาที่ไหนไอ้เรื่องที่ประรบอะไรอย่างอื่นภายนอกจงรู้ตัวว่าเราบทมาเพื่อน,นิพพานัสสะสัชิกิริยายะเอตังกาสาวังกเอตวา เราอธิษฐานว่าขอรับผ้ากาสาวพัดเพื่อทําให้แจ้งเสียงพระนิพพานเช่นนั้นทางใดก็ตามที่เป็นปัจจัยของพระนิพพานเราต้องทําให้ได้เราต้องชนะใจจะลืมว่าวันเดียวสองวันมันไม่ชนะทำมันไปทุกวันมันต้องถึงคำว่าชนะคำว่าไม่ชนะไม่มีถ้าเรามีความพยายาม ชาวนาเนี่ยเขาไถนาด้วยควายตัวเดียวไขทันเดียวหน้าที่สามสิบสี่สิบไร่เขาทําได้เพราะว่าเขาใช้ลอยไถน,น้อยแต่ว่าไถบ่อยๆไม่ยอมหยุดข้อนี้มีประมาณชัน้นใดแม้แต่านาปานนสติกรรมฐานก็เช่นเดียวกันมันจะกลุ่มมันกยกกัดแปลการใดก็าตามที เราถือว่ากิจนี้เป็นกิจที่เราจะต้องทำยอมตายมันเถอะสิถ้ามันทำไม่ได้ให้มันตายไปเดินไปเดินมาอย่าทิ้งอารมณ์นาปาดุสติเดินไปก็ใช้เท้าไปเพ่งวัดก้าวไปก้าวซ้ายให้ใจออกก้าวไปขวาให้ใจเข้าเอามาอย่างเงี้ยเรื่อยๆไป อย่าไปนั่งในกุ้นั่งคิดอะไรถ้าท่านทำกันอย่างนี้จริงๆผมให้เวลาอย่างเร็วที่สุดเพียงแค่เดือนเดียวอารมณ์ฌานในนาปานุสติกรรมฐานเป็นของท่านสำหรับที่จิตใจของท่านหลายเข้าสู่อารมณ์ฌานจะเป็นฌานไหนก็าตามฌานก็ดีอปปจาระฌานก็ดี ใจของท่านนั้นหลายเ่านั้นมีแต่ความเรียบร้อยของจิตมีอารมณ์แนบนิทในดน้แนบสนิทในด้านของกุศลการจะทำการจะพูดการจะคิดของแต่และบุคคลเต็มไปด้วยอารมณ์ที่เยือกเย็นปราศจากเวรปราศจากภัยไม่เดือดร้อนไดกิจการงานใดๆที่มันจะเกิดกับเราหรือมันจะหมดไปจากสภาพของเรา เอาล่ะสำหรับวันนี้ก็ขอเตือนกันไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันพรุ่งนี้จะได้พูดถึงอารมณ์ของฌานในขณะที่ท่านนันไลเอาจิตของท่านก้าวเข้าไปสู่ระดับอนาปานุสติกรรมฐานที่เป็นฌานและก็จะเลียวว่าจะเพราะอนาปานุสติกรรมฐานนี้ผมจะแนะนำท่านถึงอรหัตผล จะได้ทราบว่าคำสอนขององค์สมเด็จพระทศพลแต่ละตอนที่เราปฏิบัติควรทําให้เข้าถึงอรหันต์ได้ทุกจุดอะไรต่อที่นี้ไปเขามาันด้ท่านอย่างายจงตั้งกายให้ตรงดํารงจิตให้มันกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าใใ,ใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอธัธยาศัย จนกว่าที่ท่านจะเห็นว่าเวลานั้นเป็นการสมควรเพราะว่าผมไม่ให้เวลากับท่านให้ท่านทำตามอัตยาสัยของท่าน